ถามว่าใครออกกำลังกายประจำปีบ้างมีคนยกมือขึ้นมาเฉย ถามว่าออกกำลังกายอย่างไรหรือครับเขาบอกว่าอ๋อเวลาออกกำลังกายประจำปีออกอย่างนี้ค่ะ มีการแบ่งแข่งขันกีฬาระหว่างหน่วยงานแบ่งสีกันสีแดงสีเขียวสีเหลืองแล้วเขาเขาชักเขย่อประจำปีครับ แล้วเขาเล่นแชร์บอลประจำปีครับนี่ ออกกำลังกายประจำปีเพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนในที่นี้ว่า วันนี้การออกกำลังกายต้นทุน น้อยมากเลย ออกกำลังกายกับตัวเราเองที่บ้านก็ได้ออกกำลังกายให้ได้นะครับอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งครั้งหนึ่งครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงให้ได้เหงื่อออกให้ได้ชีพจรเต้นประมาณสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที เราจะมีความแข็งแรงมากโอกาสที่เราจะป่วยเป็นโรคจะลดน้อยลงนะครับเอาละนั่นคือข้อแรกข้อสองก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอข้อสามคือไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ข้อสี่คือไม่เครียดแล้วก็คิดบวกดูเหมือนง่ายนะไม่เครียดเนี่ย ดูเหมือนง่ายแต่ความเครียดเดี๋ยวนี้เราสูงเพิ่มมากขึ้นไหมครับทั้งในเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองเดี๋ยวนี้โอ้โหต้องบอกมันเข้มข้นมากเลยอาหารการกินค่าครองชีพน้ำมันที่แพงข้าวที่แพงขึ้นนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าเราเครียดหลายคนก็ต้องบอกว่าในเรื่องงานที่ทำเนี่ยก็เครียดไม่แน่ใจว่าบริษัทที่ทำเนี่ยจะอยู่รอดแค่ไหนถูกไหมครับแต่ผมคิดว่า ตรงนี้เราค่อยๆปรับตัวได้ แต่ข้อห้าเป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องบอกว่า ต้องทานอาหารดีนะครับนั่นก็คือต้องทานผักและผลไม้มากๆทานผักให้ได้ห้าสีเจ็ดสีต่อวันเพื่อที่จะทำให้ไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราเพราะในผักในผลไม้มันจะมี phytochemical อยู่ ซึ่งสามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นมาได้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ มนุษย์เราออกแบบมาให้เป็นสัตว์กินพืช ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับเราควรต้องลดต้องละ หรือเลิกทานเนื้อสัตว์ทานให้ลดน้อยลง แต่ถ้าเราทานไม่ได้นะครับยังปฏิบัติตัวไม่ได้ทั้งห้าข้อนี้นะครับวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทานอาหารเสริม จุดประสงค์เพื่ออะไรครับเพื่อไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงเราถึงจะมีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาวขึ้นครับทีนี้พูดถึงในเรื่องของอาหารเสริมมันก็มีวิวัฒนาการของมันเฉกเช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆเช่นโทรศัพท์มือถือในอดีตเป็นโทรศัพท์บ้านเดี๋ยวนี้เป็นอะไรครับเป็นโทรศัพท์มือถือทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะถ่ายรูปก็ได้นะครับถ่ายวิดีโอก็ได้ถูกไหมครับ ในเรื่องของเสียงเพลงก็เช่นเดียวกันในอดีตนะครับเป็นแผ่นเสียงจานโตๆเป็นเทปคาสเซ็ตเดี๋ยวนี้นะครับเป็นอะไรครับเป็น ซี ดี เป็น เอ็ม พี สาม เป็น เอ็ม พี สี่ เป็น iPod ไปหมดแล้วถูกไหมครับอาหารเสริมก็เช่นเดียวกันวิวัฒนาการของอาหารเสริมเป็นแบบนี้ครับห้าสิบปีที่แล้วนะครับมีอาหารเสริมแบบชนิดเม็ดเกิดขึ้นบนโลกนี้สามสิบปีที่แล้วนะครับมีอาหารเสริมแบบผงเกิดขึ้นบนโลกนี้ครับสิบกว่าปีเศษที่ผ่านมานะครับมีอาหารเสริมแบบน้ำเกิดขึ้นบนโลกนี้เกือบสามปีเศษที่ผ่านมานะครับมีอาหารเสริม แบบเจลเกิดขึ้น เป็นเจ้าแรกของโลกนี้ นั่นก็คือ Agel ครับปรบมือดังๆให้กับนวัตกรรมใหม่ นั่นก็คือ Agel ด้วยครับเรามาดูว่าข้อจำกัดของอาหารเสริมแบบเม็ดเป็นไงครับดูดซึมเข้าร่างกายได้ช้าต้องกินพร้อมกับน้ำบางคนไม่ชอบเพราะกลืนยากเพราะฉะนั้นเด็กเล็กๆเนี่ยครับไม่ทานอาหารเสริมแน่เพราะคิดว่าอะไรครับเพราะคิดว่าเป็นยาถูกไหมครับอาหารเสริมแบบผงต้องผสมกับน้ำต้องเช็คถูกไหมครับเขย่าให้ผสมให้ละลายพกพาไม่สะดวกบ่อยครั้งรสชาติไม่อร่อยนะครับต้องเติมน้ำผลไม้เพราะฉะนั้นก็ทานได้เฉพาะที่บ้านยากที่จะทานในที่ไหนครับบนรถยนต์ถูกไหมครับอาหารเสริมแบบน้ำเมื่อเปิดขวดแล้วต้องแช่เย็นพกพาไม่สะดวกบ่อยครั้งรสชาติไม่อร่อยอาหารเสริมแบบเจลเป็นไงครับ พกพาไปได้ทุกที่สามารถเด็ดแล้วก็สามารถดูดได้ทันทีเลยนะครับต้องบอกว่านี่คือเทรนด์ใหม่ที่คนตื่นเต้นกันทั้งโลกนะครับในขณะนี้ gel suspension technology เป็นแบบนี้ครับเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาสำหรับนักบินอวกาศผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นสูงนะครับดูดซึมได้รวดเร็วนะครับมันดูดซึมได้เร็วยังไงครับยอดเยี่ยมตรงที่ว่ามันเป็นอาหารเสริมประเภทที่ ย่อยแล้วครับ เมื่อย่อยแล้วนะครับไม่ต้องรอการแตกตัวเมื่อเราทานเข้าไปสามารถดูดซึมได้ทันทีเลยบางส่วนดูดซึมได้ตั้งแต่ในช่องปากของเรา ที่เยื่อบุใต้ลิ้นของเราส่วนใหญ่ดูดซึมในลำไส้เล็กของเราเป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะสามารถดูดซึมได้ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลา สาม นาทีถึง สิบห้า นาทีเท่านั้นก็สามารถดูดซึมเข้ากระแสเลือดของเราแล้วนะครับอาหารเสริมแบบเม็ดแบบผงแบบน้ำเหมือนกันหมดเลยคือดูดซึมได้ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองต้องใช้เวลา สองถึงสี่ ชั่วโมงถึงจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเราครับเรามาดูว่า gel matrix technology เนี่ยทำขึ้นมาจากอะไรทำขึ้นมาจาก guar gum และ xanthan gum ที่ย่อยจากถั่วและข้าวโพดซึ่งจริงๆแล้วคือโพลีแซคคาไรด์หรือน้ำตาลเชิงซ้อนซึ่งเป็นใยไฟเบอร์แต่มันมีคุณสมบัติที่เด่นมากเลยคือมันอุ้มน้ำได้ดีมากเลยเมื่อไฟเบอร์บวกกับน้ำจึงผสมกันอย่างลงตัวเป็นเจลครับเป็น gel matrix นะครับที่ลงตัวเป็นอาหารเสริมที่ย่อยแล้วร่างกายของเราสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลย ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ผมอยากแนะนำก็คือตัว เอ็กโซ ครับ ตัว เอ็กโซ นะครับผลิตขึ้นมาจากพืชและผลไม้นะครับที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระถึงสองร้อยชนิดเป็นเกราะป้องกันร่างกายจากการถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าการไปทานเนื้อย่างเกาหลีมื้อหนึ่งเนี่ยเรารับสารอนุมูลอิสระไม่รู้กี่สิบชนิดเข้าสู่ร่างกายของเราซึ่งทำให้เซลล์ในร่างกายของเราอ่อนแอลง วันนี้นะครับถ้าเราจะไปทานเนื้อย่างเกาหลีสองทุ่มเป็นไงครับเราก็ทานเอ็กโซไปก่อนตอนหนึ่งทุ่มให้ดูดซึมเข้าร่างกายของเราเตรียมพร้อมมีสารต้านอนุมูลอิสระให้เพียงพอทีนี้ไปทานเนื้อย่างเกาหลีเราต้องเกรงใจเจ้าของไหม กลัวเจ้าของเจ๊งไหมครับไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะเรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีพอที่จะจัดการอนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกายของเรา เราถึงปลอดภัยเซลล์ในร่างกายของเราถึงแข็งแรง ซึ่งจากอดีตเราไม่ได้มีโอกาสที่จะระมัดระวังตัวกับเรื่องเหล่านี้เซลล์ในร่างกายของเราถึงอ่อนแอลงเราถึงมีโอกาสป่วยเป็นโรคนะครับนอกจากนี้ตัว เอ็กโซ ยังชะลอการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับและชะลอความชราได้ด้วยหลายคนนะครับที่ทานตัว เอ็กโซ ไปแล้ว สองถึงสาม เดือนนะครับมีงานเลี้ยงรุ่นนะครับมีงาน meeting ปรากฏว่าพอไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนทักเอ๊ะทำไมไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสจังไปเข้าคอร์สทรีทเมนต์มาหรือเปล่าไปทำ ไอ พี แอล มาหรือเปล่าไปทำ mesotherapy มาหรือเปล่าไปทำ iontophono มาหรือเปล่าทำไมหน้าใสหน้าเด้งจังหน้าอ่อนเยาว์ลงเป็นอย่างนี้นะครับน่าทานไหมครับ น่าทานใครจะมีงานเลี้ยงรุ่นในอีกสามเดือนข้างหน้าในอีกหกเดือนข้างหน้าอย่าลืมนะครับตัว เอ็กโซ เป็นตัวที่เด่นมากๆเลยในการที่จะฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเรานะครับตัวถัดไปที่ผมอยากแนะนำก็คือตัวสลิมตัวสลิมออกแบบมาสำหรับในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเพื่อให้ร่างกายของเราเพรียวขึ้นนะครับกระชับสัดส่วนได้ดีขึ้นนั่นก็คือว่าลดความอยากอาหารในระดับหนึ่งในขณะเดียวกันนะครับลดการสังเคราะห์ไขมันใหม่แล้วก็สลายไขมันเก่าโดยที่ไม่กดระบบประสาทส่วนกลาง เพราะฉะนั้นไม่เกิด yoyo effect ไม่เหมือนยาปัจจุบันนะครับที่บางคนไปหาคุณหมอตามคลินิกเขาให้ยาแผนปัจจุบันมากดประสาทส่วนกลางของเราไม่ให้เรา หิวครับ เมื่อเราไม่หิวเราไม่ทานน้ำหนักลดไหมครับ ลดถูกไหมครับพอยาหมดฤทธิ์เป็นไงกลับมาหิวเป็นไงครับทานเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักกลับมาขึ้นไหมครับ ขึ้นเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เราเรียกว่า yoyo effect ของเราเนี่ยครับผลิตมาจากนะครับสารสกัดจาก Garcinia cambogia นะครับหรือผลส้มแขกซึ่งจะมีสาร hydroxycitric acid ในปริมาณที่เข้มข้นมากอยู่ในรูปแบบที่ชื่อว่า Super Citric Max นะครับให้ทานก่อนอาหาร สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีวันละสองครั้งนะครับตัวถัดไปคือตัวโอมต้องบอกว่าตัวโอมนี่เหมาะมากเลยเพราะประกอบขึ้นมาจากวิตามินแร่ธาตุและสมุนไพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีโสมแล้วก็มีทอรีนอยู่ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีความเครียดสูงมีความจำนะครับลดน้อยลงนะครับเหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีพลังงานน้อยทานตัวโอมไปเนี่ยรับรองครับว่าจะไป booster energy ทำให้เราเรามีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นคนที่ทำงานเครียดมากๆให้ทานตัวนี้คนที่ขับรถทางไกลๆให้ทานตัวนี้นักศึกษาที่เตรียมตัวสอบให้ทานตัวนี้รับรองครับว่าต้องสอบได้คะแนนดีแน่ๆเลย เพราะตัวโอมไป booster energy ทำให้เรามีความจำเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวถัดไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้มีคุณประโยชน์ต่อวงการแพทย์อย่างมากเลยเพราะว่า ตัวอูมินะครับประกอบขึ้นมาจากนะครับสาหร่ายสีน้ำตาลที่ชื่อฟูคอยแดนซึ่งฟูคอยแดนที่อยู่ในอูมินะครับได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์เกือบเจ็ดร้อยเรื่องว่ามันสามารถต้านมะเร็งได้สามารถที่จะไปกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเราได้กระตุ้นการทำงานในระดับเซลล์ของร่างกายของเราได้จึงเป็นผลนะครับทำให้มันสามารถสกัดกั้นเซลล์มะเร็งได้ตั้งแต่ ก่อนระยะแรกครับ ตั้งแต่เซลล์มะเร็งเซลล์เดียว เรามาดูว่ามันสกัดกั้นยังไงครับ เซลล์ปกติของเรานะครับ เมื่อเจอสารก่อมะเร็ง สารอนุมูลอิสระไปกระตุ้นมันก็ทำให้เซลล์ปกติมันกลายพันธุ์มันรอที่จะแบ่งตัวนะครับจากหนึ่งเซลล์ที่กลายพันธุ์ไปแล้วเป็นสองเซลล์เป็นสี่เซลล์สุดท้ายเป็นกลุ่มเป็นก้อนเซลล์ในอีกหลายปีให้หลังให้คุณหมอตรวจพบ ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ของเราอย่างน้อยสองชนิดด้วยกัน ที่สามารถยับยั้งการเป็นมะเร็งของเราได้ นั่นก็คือว่าตัวเอ็กโซนะครับ ซึ่งก็จะมี phytochemical มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารต้านการเกิดเป็นมะเร็ง สามารถที่จะไปปกป้องเซลล์ปกติของเราไม่ให้มันกลายพันธุ์ครับ ถ้าร่างกายเราอ่อนแอ ปรากฏว่ามันกลายพันธุ์ไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งเซลล์ เรายังมีตัวอูมินะครับ ซึ่งจะมีสารฟูคอยแดนอยู่ ซึ่งฟูคอยแดนตรงนี้จะไป